เกิดอารยธรรมกรีก อารยธรรมกรีกที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้ ประกอบด้วยอารยธรรมหลักสองส่วนได้แก่ อารยธรรมของชาวกรีกโบราณ หรืออารยธรรมเฮเลนิก ปี เจ็ดร้อยห้าสิบถึงสามร้อยสามสิบหก ก่อนคริสตศักราช และอารยธรรมเฮเลนิสติก ปี สามร้อยสามสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช ซึ่งเกิดในช่วงเวลาที่กรีกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิมาซิโดเนีย และเป็นอารยธรรมที่ผสมผสานกับความเจริญที่รับจากดินแดนรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่ตั้ง อารยธรรมกรีกเกิดขึ้นในบริเวณตอนใต้ของคาบสมุทรบอลข่านและชายฝั่งทะเลอีเจียน ซึ่งกั้นระหว่างคาบสมุทรบอลข่านและเอเชียไมเนอร์ บริเวณเหล่านี้อยู่ในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งรายรอบด้วยอารยธรรมสำคัญของโลก คือ อารยธรรมอียิปต์และเมโสโปเตเมีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ใกล้กับเกาะครีต ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมไมนวน ที่เกิดจากการผสมผสานอารยธรรมของดินแดนในแถบรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้ชาวกรีกสมัยโบราณ มีโอกาสรับและแลกเปลี่ยนความเจริญด้านต่างๆของอารยธรรมเมโสโปเตเมียและอียิปต์จากเกาะครีต ชาวกรีกโบราณ ชาวกรีกโบราณเรียกตัวเองว่าเฮลลีน เป็นพวกอินโดยูโรเปียนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากทางตอนเหนือของประเทศกรีซปัจจุบัน เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช ในระยะแรกกระจายอยู่เป็นเผ่าต่างๆในคาบสมุทรบอลข่านและเขตทะเลอีเจียน ที่สำคัญได้แก่ พวกไอโอเนียนและพวกไมซีเนียน โดยทั่วไปชาวกรีกโบราณประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเดินเรือ ต่อมาเผ่าที่มีความเจริญได้ขยายอำนาจและก่อตั้งเป็นนครรัฐ ที่สำคัญได้แก่ นครรัฐของพวกไมซีเนียน ซึ่งยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ ต่อมาเมื่อประมาณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก่อนคริสตศักราช พวกกรีกอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าดอเรียน ซึ่งอพยพมาจากทางเหนือ และขยายอำนาจครอบครองดินแดนของพวกไมซีเนียน พวกนี้ได้สร้างนครรัฐสปาร์ตาเป็นศูนย์กลางปกครองของตน หลังจากนครรัฐสปาร์ตาเสื่อมอำนาจ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช โอรสของพระเจ้าฟิลิป ได้ปกครองจักรวรรดิมาซิโดเนีย พระองค์ได้ขยายอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวาง จนถึงเขตลุ่มแม่น้ำสินธุ และได้ครอบครองแหล่งอารยธรรมต่างๆของโลก ได้แก่ อียิปต์ เมโสโปเตเมีย และเปอร์เซีย จึงมีการรับความเจริญจากแหล่งต่างๆเหล่านั้น มาผสมผสานกับอารยธรรมกรีก เรียกว่า อารยธรรมเฮเลนิสติก ตามชื่อสมัยเฮเลนิสติก ระบอบนครรัฐกรีก ส่งเสริมให้นครรัฐแต่ละแห่งมีโอกาสพัฒนารูปแบบและวิธีการปกครองของตนเอง นครรัฐสำคัญที่มีบทบาทพัฒนาอารยธรรมด้านการปกครองได้แก่ สปาร์ตาและเอเธน นครรัฐสปาร์ตามีการปกครองแบบทหารนิยม คณะผู้ปกครองมีอำนาจสูงสุดและเด็ดขาด พลเมืองชายทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ต้องถูกฝึกฝนให้เป็นทหาร เรียนรู้วิธีการต่อสู้และเอาตัวรอดในสงคราม แม้แต่พลเมืองหญิง ก็ยังต้องฝึกให้มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อเตรียมเป็นมารดาของทหารที่แข็งแกร่งในอนาคต นครรัฐเอเธนส์เป็นต้นกำเนิดของรัฐประชาธิปไตย นครรัฐเอเธนส์ปกครองโดยสภาห้าร้อยซึ่งได้รับเลือกจากพลเมืองเอเธนส์ที่มีสิทธิ์ออกเสียง สภานี้มีหน้าที่ตรวจสอบร่างกฎหมายและบริหารการปกครอง ความรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีก ศิลปกรรม ส่วนใหญ่เป็นงานสร้างสรรค์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความศรัทธาทางศาสนา โดยสร้างขึ้นเพื่อแสดงความเคารพบูชา และบวงสรวงเทพเจ้าของตน ด้านสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ส่วนใหญ่เป็นการก่อสร้างอาคารเพื่อกิจกรรมสาธารณะ เช่น วิหาร สนามกีฬา และโรงละคร ด้านประติมากรรม ที่โดดเด่นที่สุดในงานศิลปกรรมของกรีก ส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นเทพเจ้าของกรีก ด้านจิตรกรรมที่ปรากฏอยู่ส่วนใหญ่เป็นลวดลายที่เขียนบนเครื่องปั้นดินเผา เช่น แจกัน คนโท และจิตรกรรมฝาผนังที่พบในวิหารและกำแพง ศิลปะการแสดง ชาวกรีกได้คิดค้นศิลปะการแสดงประเภทต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นการจัดแสดงเพื่อเฉลิมฉลองพิธีบวงสรวงเทพเจ้าของตน เช่น ละครกลางแจ้ง ซึ่งเป็นต้นแบบของการแสดงละครในปัจจุบัน ดนตรี และการละเล่นอื่นๆ ปรัชญา ได้แก่ โซเครติส เพลโต และอริสโตเติล โซเครติส เกิดที่นครเอเธนส์ มีชีวิตอยู่ระหว่างปี สี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนคริสตศักราช เขาสอนให้คนใช้เหตุผลและสติปัญญาในการแสวงหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ เพลโต เป็นศิษย์เอกของโซเครติส เกิดที่นครเอเธนส์ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราช และเป็นผู้ถ่ายทอดหลักการและความคิดของโซเครติสให้ชาวโลกได้รับรู้ อริสโตเติลเป็นทั้งนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ เขามีความสนใจหลากหลาย นอกจากปรัชญาทางการเมืองแล้ว เขายังสนใจวิทยาการใหม่ๆอีกมาก เช่น ชีววิทยา ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ หลักตรรกศาสตร์ วาทกรรม จริยศาสตร์ การศึกษา การศึกษามีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวกรีก เพราะทำให้มีสถานะที่ดีในสังคม ผู้ที่ได้รับการศึกษาสูงจะมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครอง โดยเฉพาะชาวเอเธนเชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากผู้นำมีการศึกษา ดังนั้นจึงจัดการศึกษาขั้นประถมให้แก่เด็กชาย โดยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน วรรณกรรม วรรณกรรมของกรีกได้รับการยกย่องอยู่ในกลุ่มวรรณกรรมที่ดีที่สุดของโลก วรรณกรรมที่โดดเด่นได้แก่ มหากาพย์ของโฮเมอร์ เรื่อง อีเลียดและโอเดสซี ซึ่งแต่งขึ้นประมาณช่วงศตวรรษที่ แปด ก่อนคริสตศักราช เพื่อสะท้อนความรู้สึกของกวีต่อโศกนาฏกรรมในสงครามกรุงทรอย ความเจริญของวิทยาการต่างๆ ประวัติศาสตร์ กรีก เป็นชาติแรกในโลกตะวันตกที่เริ่มศึกษาประวัติศาสตร์ตามแบบวิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งได้แก่ การสืบค้นข้อมูล การตรวจสอบหลักฐาน และการเลือกใช้ข้อมูล นักประวัติศาสตร์กรีกคนแรกที่เริ่มเขียนงานประวัติศาสตร์ในลักษณะนี้คือเฮโรโดตัส ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ของโลกตะวันตก คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เจริญรุ่งเรืองมากตั้งแต่ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตศักราช โดยมีอริสโตเติลเป็นผู้วางรากฐานการศึกษา วิชาสัตวแพทย์และกายวิภาค ด้านการแพทย์ ฮิปโปเครติส เป็นแพทย์ชาวกรีกที่มีชื่อเสียง และค้นพบว่าโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น มีสาเหตุมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่การลงโทษของพระเจ้า เขาเชื่อว่าวิธีรักษาที่ดีที่สุดคือการควบคุมด้านโภชนาการและการพักผ่อน ดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ มีความก้าวหน้าด้านคณิตศาสตร์ ช่วยให้นักดาราศาสตร์ชาวกรีกคำนวณตำแหน่งของดวงดาวและระบบสุริยะจักรวาล นักดาราศาสตร์กรีกบางคนเชื่อว่า โลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นหมุนรอบดวงอาทิตย์